โอมชยาสีลักษมีมาตาโอม พระแม่รัศมี ขอประทานพรยินดีให้เป็นมหามงคลก่อนพูดกับคุณสีปากก่อนนี้สีพึ่งพระแม่รัศมีวัดเจ้าอาม ชยาสีโอมชยาสีรัศมีมาตาโอมเมตตามหานิยมเจอคนรัก คนชอบคนเมตตา เพียง ผมอยู่ที่ลานเทพเจ้าอาม มาสักการะพระแม่รัศมีได้ตลอดปี จากนี้เป็นต้นไปและวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้เจ้าหงกวนสุดยอดสีพึ่งพระแม่รัศมีแจก ตอนที่ผมอยู่ผมจะแจกผมจะเตรียมมาจำนวนหนึ่ง สองสามพันตลับเตรียมมาได้เลย นะครับให้เป็นมหามงคลให้คุณโชคดีมั่งคั่งประสบความสำเร็จและตั้งไว้แค่หนึ่งปีเท่านั้นให้คนได้กราบไหว้ณลานเทพเจ้าอามบูชาไฟให้รุ่งโรจน์เพราะท่านเป็นทีวีแห่งความมั่งคั่งความรักและความโชคดีขอให้ท่านท่านทุกท่านที่มากราบไหว้สักการะโชคดีพบรักแท้ฟันธง